สวัสดีครับ พบกับ CNC Custom Part วันนี้มาดู ตัวอย่างของจิ๊กในการช่วยเชื่อมประกอบนะครับ ชิ้นงานของช่างเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกมันก็เป็น วงแหวน 1 อัน แล้วก็เป็นแผ่น ตัดเลเซอร์มาอีก 1 อัน ก็จะมีการเชื่อมติ๊กครับ เชื่อม 3 จุด เพื่อประกอบให้มันอยู่ด้วยกันนะครับ และนี่ก็คือเป็นตัวอย่างจิ๊กนะครับ ที่ช่างได้ทำขึ้นเพื่อช่วยให้ช่างเชื่อมเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับ วิธี การใช้งานก็คือ นะครับ ก็เอาวงแหวนนะครับ วงแหวนที่ก่อนเชื่อมนะครับ ใส่เข้าไป ในแกนตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาแผ่นสแตนเลสที่ตัดออกมานะครับ วางอยู่ในร่องนี้ แล้วก็ดันชนกับขอบด้านซ้ายนะครับ ก่อนเชื่อมประกอบมันก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ฝั่งซ้ายก็ดันชนขอบนะครับ ไอตัววงแหวนก็อยู่ในแกนนะครับ เวลาเชื่อมประกอบก็จะได้ระยะได้ขนาด นะครับ แล้วก็ตรงตามแนว ของแบบงานนะครับ ซึ่งแผ่นเนี้ยมันจะต้องอยู่ในแนวแกนนะครับ ในแนวที่ตั้งฉากหรือ ตรงแนวศูนย์ของวงแหวนนะครับ มันต้องอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ จิ๊กตัวนี้ก็จะเป็นตัว ช่วยเชื่อม ช่วยในการประกอบได้ครับ ใส่วงแหวนไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นวางอยู่ในร่องนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมติ๊กนะครับ เชื่อมเป็นจุดนะครับ 1 จุด 2 จุด 3 จุดนะครับ ก็จะ ได้งานเชื่อมประกอบตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้ช่างเอามาให้ดูเผื่อ เป็นไอเดียนะครับเผื่อใครดูแล้ว เอาไปต่อยอดเอาไปลอง พัฒนาปรับปรุงกันดูนะครับ ดูไว้ได้เห็นไว้นะครับเผื่อจังหวะงานมันเข้ามาจะได้ นำไปใช้นำไปต่อยอดกันได้นะครับ ก็ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ